คุณดังเลยเจ้ามันมักได้ข่อยเลย
ให้แม่ย่า
เอาเลย
ลุงครับ
ปาด
โอ้ขมอีหลีมา
ป้าเป็นตาแซ่บแต่แกงเงียว
อ่า
สดอีหยังเมื่อกี้นี่แหม
ดียังขมเลยมา
โอ้เพิ่นสดแกงแกงขี้เหล็ก
โอเค
นี่ไงบ่เห็นอันอันติ๊บนี่นี่ห่อนๆนี่จ้ะเอาโลด
อ่าดีกว่าตรงนั้นไหม
ผมบ่
ไอการ
ไอ้หนูใส่แล้วแมันบ่นี่
อืม
ทำอะไรบ้างไม่เคยจะได้คุยก็ไม่รู้
อ่ะๆต่างคนต่างสด เมนูวันนี้ก็แกงเงี้ยว ใส่ผักหวาน
ข่อยเห็นเนียว
ลาบขมมาเจอแกง
ลาบขม
แกงเนียวเมนูไผอ่ะนะ
แกงผักกิเหล็กขม
ฮะ
เมนูน่ะ อันแกงเหนียวน่ะ
เมนูปล่อยนี่แล้ว
มาป้ามา
ป้าเป็นตาแซ่บนะ
ป้าแตนบอกแกงอ่ะ
แม่นแล้ว
แซ่บแซ่บแซ่บ
อ๋อป้าแตนแกงผักหวานพี่น้อง
แกงผักหวาน
ผักหวานจากสวน
บ่แซ่บแต่เบิ่งเอาของสิหาที่เจ้า
อืม
แซ่บแซ่บบ่แซ่บโอเคเท่านั้นล่ะ
แซ่บ
นี่ผักหวานน่ะแซ่บรส
บ่ต้องการหลาย
อืมหอมโหลดเนาะ
อืม
ไม่ใช่
พี่ชายไปกินข้าว
เอา
มาใส่
เร็ว
เอาเลยครับป้าพิจารณา
นี่
กินแต่น้อยจนใหญ่แล้ว
โอ้ ฮะ
เอาอีกแล้วเจ้านี่
สร้างว่าแท้
พ่อไหนกันก็เอาเลย
แต่น้อยจนใหญ่ว่าซั่นว่าแกงขี้เหล็กออมเหนียว
อาหารแซ่บแซ่บอีสานแซ่บอีสาน
เขาจะกินข้าวอิ่มบ่นะบัดนี้นะ
เสาก่อนมันขึ้นมาได้กวนคนลอยหนีใช่ไหมสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องชูชาชัย Channel
อื ม
เอาเก้าอี้มานั่งในคนหน่อยๆอยู่
Channel มนชวนชมนะครับ
หึ
นู่นเก้าอี้ไปใส่เบิด
เด้
หนกหนกไหม
นั่งบ่ครับ
ปูนเก้าอี้อยู่ข้างนอกบ่ป้าบ่บ่บ่นี่นี่ทั้งผิดนะนุมัน
นี่ สามเก้าอี้เพิ่นล้างเรียบร้อยแล้ว
อืม
มีอยู่นี่
เปียกมันเปียก
อย่ามาเสร็จปานปลาติกินข้าวเปียกกระเทศ
ข่อยบ่นั่งนะข่อย
มันอิ่มไว้ก็
ยวก
อืม
ผมจัดแล้วนะ
ถ้านั่งกินแล้วมันอิ่มไวนะการนุนีบอก
บ่แซ่บนั่งกิน
มันบ่แซ่บต้องยืนกิน
บ่ได้อรรถรส
บ่ได้อรรถรสต้องยืนกินบ่นุ
แม่นเห็นบ่ลิซ่าแต่ลูกชิ้นลิซ่ายังพายืนกินเนาะ
รถขายขาเพื่อยืนกินกัน
ห้องแล้ว
เอาใช่
สองหนึ่งสองหนึ่ง
ช่วงเย็นไป
อื้อหัวปลาทูเฮีย
เป็นหมักเนี่ยเนาะ
งานก็มีช่วงเย็น
อืม มันกรอบครับเขามากินยังที่กรอบๆ
พี่ชายไปกับลุงไหม
ไหน ไปไหนครับ
ไปไหนนะป้า
อำนาจ
วัดทำนาค
น่าเจริญ
วันไหนป้า
วันนี้แหละ
กุนน้ำใส
เขามีบวงสรวง
คุณนำคำ
บ่
พญานาค
บุญนำคำ
ลุงว่าช่วงบ่ายป้าตกใจว่าเขาตื่นแต่เช้าเลยลุงบอกว่าเอาช่วงบ่ายโอ้ย
สวัสดีครับ
อ่าไอ้พงษ์
ไม่ได้ตื่นเลย
ครับผม
คือโบเก็บอีกสองงานเนี่ยครั้บ
โอ แจวแจวยังบ่โอ
ยังยัง้
ยคักเลย
คือโบเก็บให้มันแล้วอีกสองงานนี่
จัดไปจัดไป
ครึ่งชั่วโมงก็แล้ว
อืมเหลือตั้งเนี้ยน่ะ
ปูนมันเหลืออยู่
กะหนีมายาแนวให้เพิ่นใส่ยางจนขี้ดินเข่าหมดแล้วนะ
ปูนที่ร่อนไว้ บ่
อันไอเนี่ยกระเบื้องเนี่ย
ปูน ปูนที่ไอ้นุร่อนไว้บ่เอามาสาบนี่ได้อยู่ เก็บงานครัวพอดีสองงาน
ฝนแห้งอยู่เด้นอกน้ำจะทางตู้
โอ้ มีแห้งเอาเลยจัดจัดเมื่อคืนเขามาย้ายปูอยู่ไปเดียวพอ
เออมาเก็บ
โน่แล้วนะพี่ชัย
ครับ
ฝนมันตกมานี่มันเด้งมันดิเด้งขามพี่
เด้งโคตรเด้งโคตร
มันเด้งเด้บางไงนี่
มันใส่สปริงเนาะ
อืม อืม
นี่เวลามันตกเด้งไปหุ่นตามไปหุ่น
ป้า
ไม่พ้นมาถึงมันก็เด้ง
อ่า
เอาไหมดูมันเด้งจังได
เป็นเป็นเสื้อล่าก็เด้ง
โน่นี่มันก็เด้งไปหุ่น
ข้ามผุนตก
หามกำแพงก่อนเลย
ป้ากล้วยผุน
ป้า
เออ
แมนบอกเด็ก
ด
สปริงบ่
เออมันเด้งนี่
สป
มันกับโพดโพเม็ดฝนดอกเม็ดฝนน่ะซ้ำเม็ดมะพร้าวคุณบอกฮะ
แม่นี่ นี่บ่เห็นบ่ มันเป็นสินะ
ปานก้อนน้ำแข็งหุ่นละเต้
ซ้ำเม็ดมะพร้าวเม็ดฝนน่ะ
ลงมาถึงนี่ก็เด้งอยู่แบบ
ได้ทำบาทำได้
จินตจินตนาการล่ำเหลือโน
เพิ่นว่าเพิ่นว่าเมื่อคืนนี่เพิ่นคั่วคือบ่เปียกเพิ่นว่าหั่นน่ะว่ามันเด้งว่าซั่นน่ะเด้งโพดเด้งโพด
หืม
อืม
กระเบื้องนี่คือสิดีค่ะกันไม้สลา
โอ้ยเบิ่งเนี้ย
แล้วก็บ่เปียกเออเมื่อคืนนี่ก็ได้คือแต่มันเปียกมาหั่นล่ะมันน้ำไหลลงหั่นแล้วมันไหลลงมาพี่
เขาเปลี่ยนจริงเออ มัน
อืม
แมนแมน
ครับป่าไว้มันติดอีกนี่ไง ลุงยังไม่ได้เปลี่ยนเมทัลชีส
ถ้าลุงไม่เปลี่ยนลุงก็กั้นเหล็กไว้ก่อนก็ได้นะกั้นไอ้หน่อยๆไว้นะตรงนั้นนะไม่ให้น้ำมันไหลลงมาน่ะ มันก็ซึมลงดิน เนี่ยทำคูเล็กๆไว้นะถ้าไม่อยากให้มันไหลอ่ะ เนี่ย
น้องเข้าช่องนี้พอดี
เอาอิฐขึ้นก้อนนึงอ่ะ
อิฐแดงเนี่ยมากั้นตรงนี้ไว้ซะหน่อยเนี่ย มันก็ตรงนั้นมันก็ซึม
ไม่ให้มันไหลเข้าครัว
ถ้าลุงไม่เทปูนมันก็ซึมลงดินแล้ว
มัน
มันก็ไม่ไหลมา
มันก็เหมือนเดิมแหละป้า
เปลี่ยนสังกะสีครับป้า
ถึงจะกั้นมันก็ไหลเหมือนเดิม เพราะเวลาฝนสาดมันสาดจากจากช่องว่างเข้ามา
คือถ้าถ้าจนกว่าลุงจะทำเสร็จเนี่ยเอากั้นเป็นร่องไว้น่ะ
เปลี่ยนสังกะสี
เพราะว่าเมื่อคืนนี้มันก็ตกตรงนี้มันก็ไหลตรงนี้แหละ
ไปไปซื้อ
เอา
ตรงนั้น
สังกะ
เอา
ไม่เปียกนะตรงนั้นไม่เปียกนะ
สีมาไป
มันไหลจากตรงนี้
เอาเมทัลชีตแผ่นนั้นละป้าที่อยู่บนหลังห้องน้ำมาเสียบตรง
ไปซื้อสังกะสีมา
อย่าโม่ร้ายขึ้นสูง
ร่องนี้ไปก่อนก็ได้
เออเปลี่ยน
ก็ได้นะ
เมทัลชีต
เสียบให้มันออกคุณ
สังกะสีไปเลย
แมนเสียบให้มันออกไปก่อนก็ได้กันไว้ก่อน
มุมนี่อืม ไปจะแผ่นสองแผ่น
สองแผ่นก็กันได้แล้วป้า
มันลงพอดี
อยู่หลังห้องน้ำมันมีอยู่เอามากั้นชั่วคราวก่อนก็ได้สองแผ่น
กันกันไว้บอก
อืม
อืม
นี่ยังไปเป็นปังไอ้ไส้จะระวังตัวเด้อ
ไปแม่ได้ท้อง
เจ้าระวังตัวเด้อสิ
บ่ผิดเด้อเจ้า
ลุง
ประเด็นแป้ง
รู้แล้ว
ลุงลุง
ไปปัง
นะเอาผิดหูแล้ว
ลุงกินข้าวกันลูก
มันถิ่มอีหยังเมื่อกี้
ลุงมันได้กินข้าวบ่ครับ
ยัง
อ่า
ถ้าลุงทิ้งนี่มันไม่ใช่ของอันนี้แล้ว
อืมใส่กาแฟมา
แต่ว่า
อืมมันเป็นตาถิ่มอีหลี เออ มันเป็นตะถิ่มอีหลี
ดูงานจากเมื่อ
นะ
ผมก็งงอยู่อันนี้
คืน
ไปเปิดไม่อยู่บ่เปิดอยู่เนาะ
บ่สายอ่อนเออนี่
เสร็จแล้ว
แม่ที่ว่าสายอ่อนน่ะ
แล้วนั่นแหละเข้ามา
คอยคอยบ่หูจักเนาะ
นี่สายอ่อน
นี่ครับเสร็จแล้ว
ได้ยัง
บอสั่ง
เหลือแต่
อ่าไปต่อคอกสวมผู้ชายได้น่ะ
ประตู เดี๋ยวดูช่วงบ่ายลงไปทำ
แม่นบ่
ที่ว่าสายอ่อนสายอ่อนน่ะ
นั่นแหละครับ
บอ
สายอ่อน จากก๊อกน้ำ
อืมเดี๋ยวกอกน้ำ
ออมขี้เหล็กนะมันเอ็ดได้นานบ่ออมขี้เหล็กนะ
อันนี้ก็ต่อเขาเครื่องน้ำอุ่น
มันสูตรบ้านเขาได้ในดอง
ได้
ของเฮานะ
บอคุณธนบุญ
ใส่ข้าวเบื่อปะ
ไอ้บ้านเรานะ
แม่อะไรที่กัน
ทำตุ๊ดของเขานะเฮ็ดสด
มันเป็นเน็ตๆแม่น้ำ
มันต้องเอายากกว่านี้
น้ำ
แต่ห้องป่าเขามักใส่เขาเบิร์ดเนี่ย
นะ
เออ
ออมขี้เล็กออมออมไปเลยเนาะ
อันนี้เขาก็
ของเฮามันเอ็ดหมุนแมันบ่
หุงข้าวมอง
นำใบยะนางจ้ะ
เอาเข้าตุยเอา
นำมายานางอย่างเดียวก็พอ
เออ อันนี้เขาน่ะซื้อเคิงแล้วก็ลายพอ
บอกทางนี้
ไปแม่ไปแม่พ่อมาไต
ไหน
อืม
ใครก็ได้คนหนึ่งเร็วๆ
ก็ได้ใครก็ได้ใครก็ได้ใครก็ได้
เขาอยากจะ
หนูกินข้าว
ใครก็ได้คนหนึ่งเอาเฮาเข้าไป
ใครก็ได้
อืม
สองพี่น้องบัดนี้
เป็นหยัง
เอาออกมาพี่คือเก่าเอาอีก
อืม วางเก้า
บ่ค่อยแซ่บปานใดมื้อนี้
แซ่บแซ่บ
เซ่
กดให้เพิ่นแน่
คนละ
บ่แซ่บแล้วหัวเบิดละ
นี่
หิว
ล้างมือล้างมือล้างมือ
จับ
คนเขาเลี่ยมเลยคนเขา
ทำงานพร้อมได้กันน่ะ
อ๋อแกงเหนียว
เด้อโอ้ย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 เมื่อกี้ลุงสะกิดบอกโอ้ยอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่า
ลุงสะกิดลุงสะกิด
สูตรคำใหญ่แท้
โอ้
แซ่บ
ยมาทันแล้วมาทันแล้ว
ติ๊กตอก
หอมผักหวานเนาะ
ทันแล
เร็วๆติ๊กต้อก
ว
ผักหวานหวาน
มันมันเสียแล้วว่าขึ้นฟ้องนั่น
บ่เสีย
เนี่ย
เจ้าของมันตำ
มันอยู่ได้สองวัน
เออ มือที่สองยังกินเอาตรงอีกมือหนึง
ลุง
กิน
อยู่ได้จ้ะ
ต้องแซ่บแกงเหนียว
มันไหวเหรอหนูไอ้มา
ลุงไอ้แซ่บแกงเหนียวเดี๋ยวเออมันแซ่บแล้วลุงเด้อ
แม่น
อืม
แซ่บอีหลี
ลุง
ผมปะ
กินกินแกงเหนียวมึงด้วยเฮ้ย
ใช่
หืม
แกงเหนียว พิเศษเลย
ผู้ใดเอามาเหนียวก็หลายเลย
เฮ้ยเมียแกนี่นะลุง
ผู้ใดเอามาก็หลายจ้ะ
เดี๋ยวไปหาสอนหมู่บ้านเขาบ่เห็น
อืม
รักไปสอน
กูนะแม่งตับเต่าเด็ดเอาหัวออก แต่บ่บ่เอาไล่มันออกโทษโทษ
เอาอันนั้นเอาปีกมันออก
ย่อแกงอย่างเดียวได้เฮ้ย
บ่ได้เด็ดเลยล่างแล้วก็แกงแล้ว
อืม
เอาปีกมันออกพร้อม
มันต้องเอาปีกมันออก
กะปิ
ถ้าไม่เอาปีกมันออกมันกินไม่ได้
กะปิออก
เอาปีออก เอาปีเอาปีออก
ฮะ ปี
ปีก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 
ยาซีว่าเอาปีมันออกโอ้
ว่ามันม่วนเด้อปิปิเปิดเด้อ
ปีหมายถึงปีก
ปีก
ภาษาผู้ไทยเรียกปี
ปิภูไทย
ปีกตับเตา ปีกตับเตาโอ้มาหาแกอีบาดนี้
แปลเป็นไทยบอกว่าปีก
เห็นว่าข่อยบ่มีปีก็จะมาเฮาปีปีเด้อ
พี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ
โอ้ยเนาะ
เอาปีกับปีเนี่ยจะปีนี่ดิปี
เอา เออ
เอาผู้ไทยนะปี
อ้าวเขาว่าข่อยมีปีบ่เดี๋ยวนี้
อ่าเอาปีมันออกเด้อ
อ้าว เว้าดื้อปะนี่ตัวสุเจ้าขึ้นไปใส่นี่
อ่ากะปิกะปิเนาะ
เออ
เออ
เออ แมงควงอยู่ลุง
ปีแม่งปีแม่ง
ก็ค่อยมีได้ปีเข้าใจบ่
อ่าอ่าก็มี
แม่
เออโอ้ย
อีปีอีปีอีปี
อิหยังสุเจ้าวะ
คอยไม่ได้ขึ้นพอแล้วค่อยขึ้นแต่ค่อยเอาว่าเอาไม่เอาปีมันออก
ว่ามาเสือบ่เสือดอกแต่ต้องขึ้นไปไกลกว่านั้น
ไม่ได้ขึ้น
เอาปี
โอ้เบิ่งคำไงอื้อหือ
ปีกะปิเนาะ
อืม
ได้เฮ้ย
ปีกับปีแซ่บบ่
บอกคำเดียว บอกให้มีหลายค
ปาด
เมียเฮ็ดก็แซ่บแล้วนะลุง
อืม
ไม่ให้มีหลายคำคำเดียว
มันบ่แซ่บบ่ได้กินอีกเด้อ
จะเอาปีมาอยู่บ่โอ้ยำปีเลยบ่โอ้
ยำปีเลย
ยำปีเลยนะ
ำยำปี
เออเออ
เออ
อืม ผักหวานนี่พ่อปลูกเลย
เอ้ยปลูกเองนะผักหวานปลูกเอง
ใช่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 
เอง
เอ้ยแสบเป็นแสบ
อืม
แซ่บว่ะ
นัวเป็นนัว
เอ้าลูก
ไปเก็บต้น
อ้าว
นี่มาแต่เหิง
นั้นปะ ต้นใหญ่อ่ะ
แม่น
แม่นต้นใหญ่นั่นละ
เป็นไงผักหวานนี่
ปีกายนี่มีเฮอเด็ด
นุ
ปีนี้เด็ดแล้ว
ปีนี้เด็ดได้แล้วครับ เพราะมันใหญ่ละ
เด็ดแล้วปีกายนี้ห้ามเด็ด
หามันแตก อืมหามันแตก
ต้นนี้ก็จะโกงลงมา
ยังมีธนาอ้อ
โน้มลงมา
โอ้มันโค้งเอาเสือกดึงไว้
อ๋อแม่มาต่อย
มันแตกออกไปเนี่ย
มันจะแตกมองหัวโค้ง
นิดหน้าที่
แตกขึ้นล้ำเลยมันกับทางตรงยอดเด็ด.